สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย MADTOY นะครับ วันนี้ผมตุ้ย MADTOY ก็มีของเล่นเด็ดๆนะครับผมมานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ เขามีชื่อว่านี่เจ้าตัว Tamiya นะครับผม Mountain Rider นะครับผม เป็นรถสเกลที่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆครับ และเป็นรถในตำนานที่ ไม่ใช่แค่สวยงามครับ แต่ว่าเขาเป็นตำนานที่หายากมากๆครับ ตัวนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ เอามารีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ กับเจ้าตัวรถในตำนานนี้ ราคาก็อย่าบอกเลยว่ากี่บาทนะ แต่บอกเลยว่าหลายๆหมื่นเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเอามาแชร์ให้กันชมแล้วกันนะ ว่าของหายากของที่ เป็นตำนานที่ทั่วโลกอยากได้กันนะครับ เจ้าตัว Tamiya นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับผมรถบังคับเนี่ยก็ต้องมาประกอบกันเองนะ จะมาเป็น body แข็งครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยดีกว่า นี่ราคาหลายหมื่นนะ ย้ำเลยนะว่าหลายหมื่นจริงๆ คันนี้ไม่ใช่รถบังคับครับ นี่เป็นงานศิลปะนะ นี่เรามาดูนะครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆแกะออกมา ว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้กล่องใหญ่จริงครับ หนักมากครับ เดี๋ยวจะมาแกะกันนะครับ ว้าว คันนี้ก็ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าทั่วๆไป หาดูยากมากครับ กับเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ โอเค นี่ ว้าว โอ้โห นี่ให้ดูเลยนะ นี่ครับ ภายในนะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์แล้วก็คู่มือต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คู่มือต่างๆนะครับ โอเค เรามาดูกันก่อนนะ ภายในนะ ไม่มีรีโมทนะครับผม ไม่มีรีโมท ไม่มี speed นะครับผม เราต้องมาซื้อรีโมท speed receive แล้วก็ servo กันเอาเองนะครับ ประกอบทำสีกันเอาเองนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูทีละชิ้นเลยนะครับ นี่เป็นในส่วนของชัสซีนะครับ นี่ ชัสซีแล้วก็ ในส่วนนี้ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็เป็นชุดเพลานะครับผม ก็เรียกได้ว่าสมราคาหลายหมื่นครับ เป็นเพลาเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ชัสซีนี่ก็เป็นในส่วนของอลูเช่นกันครับผม นี่ตัวนี้เขาก็จะขึ้นโครงมาคร่าวๆครับ เดี๋ยวเราต้องไปใส่องค์ประกอบกันเอาเองนะครับ แล้วก็ ชิ้นต่อไปมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นกล่อง ในส่วนของ Toolbox นะครับ Toolbox ของ Tamiya นะครับ ตัวนี้ก็จะมาแกะกันดู นี่ ว้าว ก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆครับเป็นสายไฟนะครับ แต่เขาจะไม่มี speed นะครับต้องซื้อ speed ใส่กันเอาเองนะครับ แล้วก็มีอะไรกันอีก ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ มอเตอร์นี่มอเตอร์นะครับมีมอเตอร์มาให้นะครับ แล้วก็ เฟืองต่างๆนะครับชุดเฟืองต่างๆห้องเกียร์นะครับห้องเกียร์ต่างๆนะครับ พวกลูกปืนนะครับ ลูกปืนแล้วก็ในส่วนของ เพลาขับต่างๆครับก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตดูได้ว่าจะมีชิ้นส่วนของอลูมิเนียมค่อนข้างจะเยอะมากครับ แล้วที่เด็ดก็คือเขาเป็นรถที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับเปลี่ยนเกียร์ได้ก็คือว่าเขาจะมีเหมือนตามที่หน้ากล่องบอกครับมีอยู่ทั้งหมดอยู่3เกียร์นะครับ low high แล้วก็เป็น 4 wheel แล้วก็เป็น 2 wheel นะฮะก็คือว่าขับขึ้น4ล้อและ2ล้อครับเหมือนรถจริงเลยสุดยอดจริง โอเค ในส่วนของ toolbox ว้าวนี่ล้อครับเบิ่มเลยครับให้ดูนะครับถือว่าใหญ่มากๆเลย ใส่ใจจริง นี่ก็เป็นส่วนของห้องคนขับครับ cockpit นะฮะตัวนี้นะครับผมก็เขาจะแถมมาเลยเราต้องไปลงสีกันเอาเองนะครับ กระจกครับนี่กระจกนะครับมีให้เลยนะครับ โอเค body ครับ ในส่วนของ body นะครับ ก็ ท้ายครับผมนี่ด้านท้ายครับโตโยต้าครับเป็นในส่วนของโตโยต้าไฮลักซ์ครับ เป็น body ที่เรียกว่าหายากมากๆครับแล้วก็ เป็น body แข็งครับผมชอบมากรถสเกลที่เป็น body แข็งนี่เขาดูแบบค่อนข้างจะทนทานนะครับ ตัวนี้นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อครับ ล้อต่างๆนะครับนี่ ประมาณนี้กันชน ในส่วนของสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์แล้วก็คานหลังนะครับผม roll bar ด้านหลังนะครับ โอเคก็ สรุปนะครับ เงินหลายๆหมื่นก็มีแค่นี้แหละครับเดี๋ยว ที่เหลือเราก็ต้องใครอยากใส่ไฟนะครับอยากทำสีนะครับเราก็ต้องไปทำสีแล้วก็ประกอบกันเอาเองครับ ข้อดีของรถที่ประกอบเองก็คือมันเป็นรถที่หนึ่งเดียวในโลกครับที่เราจะเป็นเจ้าของแล้วก็สร้างมันขึ้นมาครับความเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับนี่ไม่ใช่ของเล่นครับมันเป็นงาน hobby งาน hobby คือสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเราครับแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ ตุ้ย MADTOY คนนี้ครับ จะ แกะนะครับผมแล้วก็ประกอบครับทามิย่าครับคันละหลายๆหมื่นเลยนะครับย้ำว่าหลายหมื่นนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบทำสีกันให้ดูครับว่าจะเป็นยังไงพอประกอบมาแล้วจะสวยงามแค่ไหนคันใหญ่ไหม และการวิ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรีวิวกันไปประกอบทำสีกัน let's go เย้ วู้ นี่นะครับผมก็หลังจากที่เราเริ่มประกอบกันนะครับ ประกอบกันมาได้สักพักแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ2 ชั่วโมงผ่านไปครับผม เพิ่งได้แค่นี้นะครับผม เพิ่งได้แค่นี้นะ ไม่เป็นไร สู้ต่อไปทาเคชิ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เพลาแล้วนะ เพลาชุดเพลาขับตัวนี้ก็ถือได้ว่า ใช้ได้ ตอนนี้เราทำตัว Limited Slip ไปเลยนะครับ ก็ตามคู่มือนี้นะ ตรงจุดนี้นะครับเนี่ย BA8 นะครับ BA8 ล็อก เรียกได้ว่าล็อกดิฟไปเลยแล้วกันนะ เวลาเราปีนป่ายเราจะได้มีเรี่ยวแรงพละกำลังเยอะๆ ตัวนี้ก็ใส่จาระบีเยอะหน่อยนะ ทางทามิยาเขาก็แถมมาให้ ในกล่อง โอเค ไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ โอเค พอที่2มาแล้ว นี่ใส่เข้าไปสักหน่อย perfect ตอนนี้เราก็เอาชุดเพลานะครับ เอามาใส่กันแหนบนะ ใส่ไปกับชัสซีเรียบร้อย ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ หน้ากับหลัง ก็ตอนนี้ยังขาดโช้คอยู่ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวคันชักนะ ที่เราจะต้องใส่สโวนะครับ คันชักก็จะมี2แบบนะครับ ให้ดูนะ แบบนี้ นี่ โอเค สู้ต่อไป ตอนนี้เราก็อยู่ในชิ้นส่วนของโช้คนะครับ ก็เวลาประกอบก็เป็นประมาณนี้นะ พอประกอบเสร็จแล้ว เราก็จะต้องเอาน้ำมันนะครับ ใส่ในโช้คนะครับ น้ำมันของทามิยานะครับ เขาก็จะแถมมาให้ในกล่องแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ ตัวนี้เป็นน้ำมันโช้คนะครับ จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เราว่าชอบความหนืดของโช้คมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค หลังจากที่เราใส่โช้คมาแล้วนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะแบบนี้ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงครับ แล้วก็ เนี่ยทนต่อแรงกระแทกครับ แบบนี้ครับ มีทั้งโช้คทั้งแหนบครับ เหมือนรถจริงเลยนะ ตัวนี้ใช้ได้เลย โอเคก็ ตอนนี้เวลาผ่านมาทั้งหมดที่ใช้ประกอบตรงนี้ก็อยู่ตกประมาณ เกือบ20 ชั่วโมง แค่นี้ครับท่านผู้ชม แต่เกือบ20 ชั่วโมง คือมันเป็นอะไรจุกๆจิกๆนะ ก็เลยต้องค่อยๆประกอบไปแบบไม่รีบแล้วกันนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เดี๋ยว เราจะต้องมาทำอะไรกันต่อ ในส่วนของ ห้องเกียร์นะครับ เดี๋ยวเราไปในส่วนของห้องเกียร์กันต่อแล้วกันนะ ก็เกียร์ถือได้ว่าค่อนข้างจะซับซ้อนเหมือนกันครับตัวนี้นะครับ หลังจาก2ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับที่ตัวนี้นะ เดี๋ยว ประมาณนี้นะครับนี่คือมาได้โอเคครับเพื่อนๆก็หลังจากที่เราได้ห้องเกียร์มานะ สังเกตดูนะ ห้องเกียร์เนี่ยเหมือนรถจริงๆเลยครับเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วเกียร์เนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงครับเนี่ย สุดยอดมากๆครับ เปลี่ยนเกียร์ได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะ ไปใส่มอเตอร์แล้วก็ใส่ตรงตัวเพลาขับเพื่อให้เชื่อมต่อกับตัวรถได้นะ ตอนนี้เราก็ ติดตั้งมอเตอร์ไปแล้วนะครับ เห็นอย่างนี้นะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับเฉพาะตัวนี้นะครับเฉพาะช่วงมอเตอร์นะครับกับเฟืองช่วงฝั่งนี้นะ ทั้งหมดนี่ก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงแล้วครับที่อยู่กับห้องเกียร์นะครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าครับนี่ ติดมอเตอร์ลงไปนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตุ้ย MADTOY ไม่ใส่เป็นมอเตอร์ brushless ไปเลยนะครับแบบรถ drift อะไรอย่างนั้นนะครับหรือบิ๊กฟุตลุยๆนะฮะก็เหมือนที่บอกครับคันนี้เป็นของแพงแล้วก็เป็นของหายากครับ อยากจะให้มันวิ่งหล่อๆไม่ทรมานเกียร์มากเกินไปนะครับเป็นงานสะสมมากกว่านะครับเอาไว้วิ่งหล่อๆแล้วกันนะ ไม่อยากไปลุยมากเสียของนะครับโอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในส่วนของการติดตั้ง servo นะ ตอนนี้เราใช้ servo อยู่2ตัวนะครับก็คือเป็น servo เลี้ยวนะครับ ผมใช้ของยี่ห้อ Hypertech นะครับซึ่งเป็นแรงดึง servo ที่มีแรงดึงถึง15กิโลนะครับ15กิโลนี่ก็ถือได้ว่ากำลังดีครับตัวนี้แรงใช้ได้ แล้วก็ servo ในส่วนของ torque สูงนะครับซึ่ง Tower Servo นะฮะก็คือตัวนี้เป็น Tower Pro นะครับยี่ห้อ Tower Pro นะครับ ตัวนี้จะเอามาเป็นสำหรับแรงดึงเกียร์นะครับเอาไว้เปลี่ยนเกียร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันนะครับ ตัวนี้เป็น servo ที่กันน้ำด้วยนะของยี่ห้อนี้ดีมากๆครับ โอเค ก็หลังจากเวลาผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบเกียร์กันบ้างนะครับเมื่อกี้ทดสอบ servo เฟืองเลี้ยวนะครับถือว่าใช้ได้แล้วนะตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ ทีนี้เวลาเรากดธรรมดามันก็จะกลายเป็น วิ่งล้อหลังนะฮะแต่ถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับเปลี่ยนเกียร์นะครับ Channel 3 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือว่าขา servo เขาก็จะทำงานนะครับ เนี่ยว้าว นี่ไปขับเคลื่อน4ล้อแล้วครับใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหที่อดหลับอดนอน อย่างน้อยก็ถือว่าทำงานใช้ได้ครับผมนี่ไม่น่าแตกต่อคนดูแล้วครับ เปลี่ยนเกียร์ เป็น2ล้อนะครับ ว้าว โอเค4ล้อ Perfect หลังจาก คืนนี้ก็ เป็นเวลา จะเรียกว่าเป็นคืนที่4ก็ได้ครับเป็นวันที่เช้าวันที่4แล้วกันนะเพราะตอนนี้มันตี 5แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็หลายวันผ่านไปครับเราได้ชัสซีแล้วก็ส่วนของล้อมานะครับ เพื่อให้โชว์ความว่าความใหญ่นะครับเป็นสเกล1:10ก็จริงแต่ใหญ่กว่ารถทั่วไปนะครับนี่ผมมีตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับ กับรถ CC01 นะครับทามิยาชัสซีในส่วนของ CC01 ครับนี่ เปรียบเทียบครับจะเห็นได้ว่าในส่วนมิติต่างๆครับค่อนข้างจะใหญ่กว่าเยอะเลยจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหม ใหญ่กว่าเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อหรืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็ในส่วนของความยาว อะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ ครับนี่ เปรียบเทียบให้ชมนะครับ ให้ดูข้างๆเลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า ถึงแม้ว่าจะราคาแพงกว่า รถ CC01 หรือ Tamiya ทั่วๆไปนะครับแต่ผมมองว่าราคานี้สำหรับคนที่ชื่นชอบ ระดับไฮเอนด์นะครับสูงขึ้นมาใหญ่ๆขึ้นมานะครับถือว่าคุ้มค่าจริงครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้งานที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของ body นะครับ จะเป็น body ตอนนี้ ยังไม่ได้ทำสีนะตอนนี้ตี 5นะครับ จะ6 โมงเช้าแล้วก็ หมดแรงจริงๆเดี๋ยววันพรุ่งนี้ เดี๋ยวขอไปนอนก่อนสักงีบนึงนะ สัก 2-3 ชั่วโมง เดี๋ยวตื่นมาจะ มาประกอบต่อ
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนของการพ่นสีนะครับเพื่อนผมสีที่ผมใช้นะก็จะเป็นสีทามิยานะครับตัวนี้นะครับนี่ทามิยาครับ รหัสสีนะครับ TS49 ครับ ตัวนี้นะครับเพราะว่าผมต้องการให้ เขาเรียกว่ายังไงสีที่สว่างขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาพ่นสี body นะค่อยๆพ่นนะครับอย่าพ่นทีเดียวเยอะๆครับค่อยๆพ่นนะครับ พ่นทีละชั้นบางๆนะครับบางๆนะครับเพื่อนๆ นี่หลังจากพ่นเสร็จนะครับ ก็จะเป็นสีครีมด้านนะครับ ว้าวสวยมากๆเลยครับ เหมือนหนังจริงๆเลยนะครับ นี่ สุดยอด นี่งานเนียนๆครับ 4 ทุ่มกว่าแล้วครับ ตอนนี้นะ ขอทำงานแข่งเวลาหน่อย ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาอีก 5 นาทีนะครับ ก็เป็นประมาณ 2:30 แล้วนะครับ ก็เหมือนที่บอกครับ <laughs> สภาพตอนนี้ครับ เป็นหมีแพนด้าไปแล้วครับ <laughs> ก็ ไม่ไหวจริงๆ เรียกได้ว่าอดหลับอดนอนครับ เพื่อผมต้องการทำเวลาครับ เพื่อให้คนดูเนี่ยได้สัมผัสกับรถที่สุดยอดของรถนะครับ Tamiya นะครับ แต่ก็มีความสุขครับ การที่เราได้ทำงานสิ่งที่เรารักเราชอบนะครับ มันเหนื่อยยังไงมันก็มีแต่ความสุขครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ประกอบกันนะครับ เดี๋ยวเราทยอยแกะออกก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวดูว่าชิ้นงานเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ค่อยๆเอาออก ว้าว โอ้โห นี่ให้ผู้ชมเป็นพยานเลยนะครับ นี่ โอ้โห หล่อจริงๆ สุดยอดมาก ไหนดูห้องคนขับสิ นี่ ตอนนี้เราก็ มาประกอบคนขับแล้วนะครับ นี่แบบนี้นะครับ หน้าตาหล่อเท่กันเลยทีเดียวครับ คนขับนี่ก็ ไม่มีการใช้พู่กันเลยนะ ผมใช้วิธีบังพ่นครับ แบบนี้นะครับ ในส่วนของ พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงช่วงนี้นะครับ ตรงช่วงนี้เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ผมก็จะใช้เทคนิคในส่วนของ เขาเรียกว่ายังไง ไอ้ที่มันติดรถยนต์จริงๆเลยอ่ะ เนี่ยครับรองพื้นรถยนต์จริงๆเลยนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับผม ก็ หาซื้อได้ตามร้านประดับยนต์ครับ ตัวนี้ผมก็เอามาติดนะครับ เพื่อเพิ่มความสมจริงแล้วก็เพิ่มในส่วนของมิตินะครับ ของห้องโดยสารนะครับ ทีนี้ยังขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งก็คือ ในขาดในส่วนของ คอนโซลนะครับ นี่เราก็ มีสติกเกอร์ครับ เดี๋ยวเราจะ ติดสติกเกอร์กันเข้าไปครับ ขั้นตอนพวกนี้ก็ต้อง ใจเย็นครับ เพื่อความสวยงามนะครับของตัวรถนะฮะ แล้วรถเราก็ มี คอนโซลนะครับชุดคอนโซลนะครับ โอ้โหหล่อกันเลยทีเดียวครับ หลังจากที่เราได้ ระบายสีมานะครับตัวนี้นะ ตรงขอบกระจกนะครับ เป็นประมาณนี้ครับสวยงามครับแล้วเราก็จะติดตั้งในส่วนของ ใบปัดน้ำฝนนะครับลงไปนะครับเพิ่มมิติเนื้องานนะครับทีนี้ก็จะดู สมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบประมาณนี้นะ สวยมากๆโอเค เดี๋ยว เราจะมาติด ตรงนี้ให้ตรงนี้ผมก็จะติดด้วยนะเนี่ยตัวนี้เห็นไหมครับ สติกเกอร์ตัวนี้นะจะเป็นสติกเกอร์นะครับ คำว่า Hilux 4 Wheel นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของขั้นตอนการติดไฟนะครับ หลังจากที่เราติดไฟนะครับก็ใช้เทปกาวสับปะรดนะครับใยสับปะรดนะครับในการที่จะเก็บงานสายไฟนะครับ กล่องไฟควบคุมไฟนะครับ ลิงก์ไปหากับตัว receive นะครับ ก็จะทำให้เกิดไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายและไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยผมก็จะติด ทั้งไฟเลี้ยวด้านข้างนะแล้วก็ไฟเลี้ยวตรงแก้มนะต้องเรียกว่าตรงแก้มมากกว่า ไฟเลี้ยวตรงแก้มแล้วก็ตรงไฟหน้านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าติดแล้วจะการทำงานใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไป test กันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ประกอบ body กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าเท่มากๆครับนี่ใส่ห้องคนขับเรียบร้อยนะ เรามาทดสอบระบบไฟกันนะครับ นี่ไฟเลี้ยวนะครับ นี่มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวผมก็ใส่ไว้2ดวงเลยนะครับ ของอีกฝั่งนี่ ก็จะมีไฟเลี้ยวเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับมีไฟสปอตไลท์ครับเปิดไฟสปอตไลท์ได้ครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาให้ชมตรงรีโมทกันด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูโดยรวมกันก่อนนะครับ ว้าวเท่จริง แบบประมาณนี้นะ ด้านท้ายนะครับ เวลาเราวิ่งนะ เวลาถอยหลังก็จะมีไฟถอยด้วยนะนี่ นะครับ มีไฟถอยครับ สวยงามมากๆครับนี่ ให้ดูข้างๆ นี่มีไฟถอย ก็คือให้ชมตรงรีโมทเลยนะครับ รีโมทก็เราใช้ของ Fly Sky ถอยหลัง นี่แบบนี้นะเราถอยหลัง แบบนี้ครับก็ดันออกไปก็จะกลายเป็น ไฟถอยนะครับจนกว่าเราจะวิ่ง อย่างเงี้ยนะครับก็เขาก็จะถอยให้ ส่วนด้านหน้า แบบนี้นะ เวลาเราเลี้ยวนะครับนี่ เห็นไหมครับประมาณนี้ ขยับกล้องมานิดนึงนะโอเค เวลาเลี้ยว สวยงามมากๆนี่ ซ้ายขวาอะไรก็จะมีตลอดไฟเลี้ยวตลอด ใช้ได้ถือว่างานวันนี้ผ่าน เซอร์โวที่ใช้แรงดึง15กิโลนี่ผมตุ้ย MADTOY ก็ถือได้ว่าค่อนข้างจะแข็งแรงครับคุ้มค่ามากๆครับคือไม่ต้องใช้มากกว่านี้แล้วล่ะผมคิดว่าเท่านี้เราก็พร้อมที่จะลุยได้แล้วนะครับ แรงบิดเขาค่อนข้างจะ พอใช้ได้กันเลยทีเดียวนะเนี่ย จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับเพื่อนๆ กับเจ้า Tamiya นะครับผม 4x4 นะครับผม Mountain Rider นะครับผมตัวนี้ก็ โอ้โห ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับ กว่าจะทำเสร็จนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยที่ติดตามชมคลิปจนจบนะ ก็จะได้เห็นด้วยว่า คลิปอาจจะนานนิดนึง แต่ผมอยากจะแสดงให้ถึงว่ากว่าจะมาเป็น Mountain Rider Tamiya Mountain Rider คันนี้ได้เนี่ย โอ้โหผ่านขั้นตอนมาอย่างมากมาย แล้วก็ต้องใช้ทั้งความละเอียด ใช้ทั้งไม่ใช่แค่ คือไม่ได้ใช่แค่ว่าแกะกล่องมาแล้วก็เล่นเลยนะครับ มันเป็นเรื่องของความละเอียด เป็นเรื่องของรถที่เราต้องสร้างขึ้นมาเองครับ ความภูมิใจและความสนุกก็คือเป็นรถที่เราต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับนี่กับเจ้าคันใหญ่ขนาดนี้นะครับ เราก็ลงไฟลงอะไรเรียบร้อย คันนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าสวยงามครับ แล้วก็คุ้มค่าน่าเก็บสะสมครับ อย่าลืมละกันนะครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆนะครับ ชื่นชอบในรถสเกล รถ drift หรือของเล่นทุกชนิดนะครับ โทรสั่งกับตุ้ย MADTOY ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ตามนี้เลยนะนี่ 084 764 6457 ย้ำนะครับ 084 764 6457 ร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.madtoy.com ย้ำนะ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ
ยังไงวันนี้ตุ้ย MADTOY ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าตุ้ย MADTOY จะเอาของเล่นเด็ดๆของเล่นนำเข้าอะไรมานำเสนออีกแล้วพบกันนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายเย้รักนะ MADTOY ทุกท่านเย้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด